ค่ะ แล้วจะร้องเพลงอะไรคะ
แล้วเพลง สีมีโร
เชิญค่ะ
ฮะ
เนี่ยมันจะคือจะเปิดจะจะจะ คือฟอกับที่
โอ้โอ้
ปาคือจะ ปา
โอ้โห
เด็กส้นปา
โอ้โห
First star has come for
เพลงเขมรแน่เลยกำพุดกำพุดเนี่ย
Stop.
จูจู
มันชอบมัน
แบมแบมแล้วเพลงนมอ่ะ ดื่มนมอะไรนะ ไหนดื่มนม
แล้วกินหมดยังเนี่ย
ลองกินไหน
เดี๋ยวนมจะไม่ได้ไปเที่ยวนะนมไม่หมด
แบมแบม
เหลือนิดเดียว
เอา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 
ไหนเพลงเพลงอะไรนะ
แบมแบมเพลงนมอยู่ไหนลูก
ไหนร้อง
ไอ้ไม่เหยียบไม่เหยียบ
ไม่เอาเดี๋ยวของป๊าป๊าแบม
แบมมาเดี๋ยวของป๊าป๊าเสียเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวจะไปส่งงาน
แก้มป่องไหนแบมกินนมเนี่ย
กำลังกินอยู่เดี๋ยวสักครู่นะ แล้วเมื่อวานเขาร้องเพลงอะไรชีวิตคือชีวิต